พี่น้องทุกท่านอีกคลิป ของคลิปท่องเที่ยว คลิปที่สาม ของการท่องเที่ยวญี่ปุ่นตอนนี้ Toy Kuwan อยู่ที่ ศาลเจ้า ฟูจิมิอินาริครับพี่น้องทุกท่าน คนเยอะมากเลยเพราะเขาเชื่อ ในการ ในความศักดิ์สิทธิ์ของศาลเจ้าฟูจิมิอินาริพี่น้องดู เสานี่เขาสร้างถวายนะครับเนี่ยอุ้ยเป็นหมื่นๆต้นเลยอ่าว่ากันว่าเริ่มจากคนดังสร้างถวาย ต้นแรกอยู่หน้าประตู หลังจากนั้นก็มีคนสร้างถวายมาตลอดเลย ตอนนี้มีเป็นหมื่นต้นที่นี่นะครับเห็นบอกว่ามีหลายสาขาเอาพี่น้องตาม Toy Kuwan มานะครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับ พี่น้องครับ Toy Kuwan เดินลงมาข้างล่างแล้ว เพราะว่าขึ้นบนไม่ไหวมันเยอะจัด ศาลเจ้าฟูจิมิอินารินี่มันเยอะจัดมันเป็นเนื้อที่เป็นหลายร้อยเอเคอร์เดินไม่ไหวก็เอาที่สำคัญสำคัญก็คืออยากให้พี่น้องเห็นถึง ความเชื่อความศรัทธาและนักท่องเที่ยว มีหมดเลยเกาหลีเวียดนาม เอ่อ จีน ไทยโดยเฉพาะไทยมาเยอะมากเพราะว่าอย่างที่ผมบอกพี่น้องว่าแต่ก่อนญี่ปุ่นเป็นอะไรที่ เข้าเมืองยากเดี๋ยวนี้เขาเปิดกว้างเปิดให้ท่องเที่ยวก็เลยกลายเป็นว่าคนมาท่องเที่ยวเยอะ โดย มีพาสปอร์ตก็ไปได้แล้วแต่ก่อนขอวีซ่าอุ้ยยุ่งยากมากเลยเอาพี่น้องตาม Toy Kuwan มาเสา เอ่อ ศาลเจ้าฟูจิมิอินารินี่พี่น้องดูนะครับ เสาแบบนี้เขาสร้างถวายเป็นหมื่นต้นในเฉพาะเฉพาะศาลเจ้าฟูจิมินะแต่ถ้าทั่วประเทศนี่เห็นไกด์เขาบอกว่าร่วมสามหมื่นต้นนะครับ โตเกียวเกียวโตเป็นเมืองเก่า เป็นเมืองหลวงเก่าของญี่ปุ่น พอดีเมืองมันขยายขึ้นในขณะเดียวกัน เมืองมันเก่าแล้วเขาก็เลยกลายเป็นว่าย้ายไปอยู่กรุงโตเกียวเป็นเป็นเมืองหลวงพี่น้องดูนะครับนี่ <laughs> พี่น้องดู โอ้ดูคนครับพี่น้องดูคนครับนี่คนเยอะมากเลยอ้าวผมขออนุญาตถ่ายย้อนแป๊บหนึ่งพี่น้องดูคนครับนี่ คนมาท่องเที่ยวโอ้โห วันที่ Toy Kuwan มาเรือบินที่นั่นเครื่องบินที่ Toy Kuwan นั่งลำเดียวสองสามร้อยหกสิบเจ็ดคนอะลำมันใหญ่ไหมไทยแอร์เอเชียพี่น้องดู วันนี้ก็เลยขออนุญาตถ่ายให้พี่น้องเห็นถึง ความเชื่อความศรัทธา และความศักดิ์สิทธิ์ของคนญี่ปุ่นเชื่อ เรื่องการถวาย เรียกว่าสร้างถวายนะครับอย่างใหญ่เลย แรกเริ่มเดิมที มีคนมีชื่อเสียงนะไกด์เขาบอกอยู่แต่ผมจำไม่ได้ว่าชื่อเสียงเขาเขาชื่ออะไร รู้แต่ว่าเขามีชื่อเสียงสร้างถวายเสร็จแล้วเขาประสบผลสำเร็จ คนก็ตามมาสร้างถวายอย่างเยอะ อย่างที่ผมบอกพี่น้องว่าเป็นหมื่นต้นเฉพาะที่นี่นะที่ศาลเจ้าฟูจิ มิ เนี่ยครับศาลเจ้าฟูจิมินี่เยอะมากเลย ไม่ไหว ถ่ายเอ่อ เดินไม่ไหวมันเยอะจัดก็เลยขออนุญาตถ่ายให้พี่น้องคร่าวๆถึง รีวิวถึง ศาลเจ้าฟูจิมิอินาริพี่น้องดูครับนี่ โอ้โหดูนักท่องเที่ยวเยอะมากนะ อันนี้ผมเดินขึ้นมาถ้าเปรียบเทียบสิบขั้นเพิ่งได้ขั้นเดียวเองเพราะมันยังเหลืออีก เก้าขั้นมันเยอะอ่ะมันเดินไม่ไหว <laughs> อย่างเยอะมากเลยพี่น้องดูดูนักท่องเที่ยวนี่ เห็นบอกว่าทางไกด์บอกว่า เนี่ยเสานี่เขาสร้างต้นแรกนะเป็นทางเข้านี่ที่เหลือคนเขาก็ตามมาสร้างถวายอย่างเยอะเลยโอ้ ผมก็คิดอยู่ว่าอยากให้ คนสร้างถวายแบบนี้เยอะๆที่สุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยสักหน่อยหนึ่งดูโอ้โห ดูพี่น้องดูคนครับนี่ ดูคนอากาศที่นี่เย็นมากเลยวันนี้ Toy Kuwan ก็เลยขออนุญาตถ่ายอีกคลิปหนึ่ง เป็นคลิปที่ สาม ของทริปท่องเที่ยว ญี่ปุ่นนะครับณเวลานี้ Toy Kuwan อยู่ที่ศาลเจ้าฟูจิมิอินาริ ซึ่งเป็น ศาลเจ้าที่ใหญ่ที่สุดในเมืองเกียวโตเมืองหลวงเก่าของญี่ปุ่น รายงาน จาก เกียวโต Toy Kuwan สวัสดีครับสวัสดีครับ